สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาเจอกันอีกแล้วอ่ะวันนี้ต่อกันที่บอสนุหมอลำเสียงวิหคนะครับเป็นธรรมดานะสำหรับคนที่ทำสื่อของตัวเองออกมาแล้วปรากฏว่ามีคนมาดึงผลงานของเราออกไป เพื่อที่จะไปสร้างรายได้นะครับเหมือนกับเป็นการ ก๊อปคลิปของเราไปวางไว้ในเพจของเขาเพื่อจะหารายได้อะไรประมาณนี้นะ ความเสียหายมีไหมครับมีแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือทางเจ้าของ เขาไม่อนุมัติคุณไม่ควรที่จะไปก๊อปหรือเอาคลิปเขาไปวางซึ่งมันก็ไม่ดีต่อตัวศิลปินนะครับทำให้ศิลปินเนี่ยรู้สึกเหมือนกับ เฟลนะครับนะแล้วก็ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดนะครับว่านี่เพจใครถ้าไม่ใช่ศิลปินในวงช่วยเปลี่ยนชื่อด้วย ช่วยเปลี่ยนเพจด้วยนะครับงั้นจะแจ้งความอย่าใช้คำว่าเสียงวิหคเลยเวลาใช้อารมณ์กับโซเชียลมันเสียหายวงถ้ารักกันจริงเปลี่ยนออกด้วยอย่าเป็นแฟนคลับในรูปแบบการสร้างรายได้ผ่านโซเชียลเลยพบเห็นแบบนี้ทักแชทบอร์ดนุได้เลยนะครับคนมักหมอลำเสียงวิหคเปลี่ยนออกอย่ามาดูดคลิปไปลง อ่ะเดี๋ยวแอดดิวจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือเรื่องของเรื่องที่แม่เขาโกรธกริ้วนะก็เป็นเรื่องของการดูดคลิปไปลง ตรงนี้เนี่ยเราเคยบอกกันมานานแล้วเนาะสำหรับคนที่เอาคลิปของเขาไปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่องทางสื่อโซเชียลช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าถึงเราจะขออนุญาตหรือเราไปถ่ายทำเองตรงนี้เราก็ต้องบอกกันก่อนนะถ้าเป็นคนในสมาชิกเสียงวิหคเนี่ยเขาถ่ายทำกันเองเนี่ยเขายังต้องขออนุญาตกันก่อนเลยเป็นธรรมดาครับเป็นมารยาทนะเป็นมารยาทชนที่ทุกคนต้องรับรู้ไว้นะครับส่วนการที่จะเอาคลิปเขาไปลงไปเป็นช่องของตัวเองเป็นเพจของตัวเองแล้วก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวนะครับ แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นู่นนี่นั่นนะมาทำให้เหมือนกับเป็นการดูดรายได้ดูดพลังงานดูด เขาเรียกว่าอะไรอะทรัพยากรทางธุรกิจของเขาไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เชื่อว่านะครับคนทำเนี่ยอาจจะ ไม่ได้คิดอะไร นะครับไม่ได้คิดอะไรเลยนะคิดแต่ว่าทำวงนี้ได้ตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ลืมคิดไปว่าการเอาคลิปของเขามาลงเนี่ยมันสร้างความเสียหายนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยถ้าเราจะโปรโมทนะครับเรารักหมอลำเสียงวิหคจริงมันมีได้หลายช่องทางนะครับอาทิเช่นการพูดคุยนะครับการวิเคราะห์ข่าวการหยิบข่าวประเด็นมาพูดมาเล่าสู่กันฟังโดยที่ไม่ให้ศิลปินเกิดความเสียหายไม่ควรไปเอาคลิปหรือสิ่งที่เขาถ่ายทำมาเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองอะไรแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับอะไรที่เป็น ส่วนของเรา เราก็ทำในส่วนของเรานะครับแอดดิวเนี่ยแอดเชื่อมั่นในตัวเองแอดจะพูดในส่วนที่แอดดิวสามารถที่จะเข้าไป เจาะได้และรับรู้ถึงความรู้สึกได้โดยเอาตัวเองนะครับ เอาจากตัวเองเป็นตัววิเคราะห์นะครับเอาจากความรู้สึกข้างในวิเคราะห์ว่าหมอลำเสียงวิหคเป็นอย่างไรที่มาอย่างไร อัปเดตถึงไหนแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะมาพูดสู่กันฟังหลายคนคงเข้าใจดีรับทราบดีนะครับแต่ ด้วยความที่ว่า บอสนุเขาโมโหเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทาง เพจ2เพจเนี่ย ก็จะมีแบบขึ้นโชว์หลามาเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับวงการหมอลำแต่ก็เป็นกำลังใจให้ศิลปินฮะอีหลีตี้จะหักรายได้มาลัยศิลปิน 10% เข้าองค์กรแบบนี้มันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบ ออกนอกหน้านะครับเป็นการ ทำเพจแบบโดยไม่ขอ คลิปขออะไรเขาไปเลยนะครับเอาไปลงเฉยอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไปดูดคลิปเป็นการสร้างรายได้ของตัวเองนะครับทางเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรมากมายเพียงแต่ว่าทำอะไรก็ขอให้มันถูกต้องทำนองคลองธรรมนะครับอย่าไป ทำอะไรให้มันผิดหลักของชุมชนดีกว่าเนาะเราทำช่องหรือเราจะสร้างเพจเนี่ยเราอย่าเอาคลิปเขาไปลงเราทำแบบมีสาระบรรยายเหมือนแอดดิวก็ได้นะครับหรือพูด ให้ข้อคิดสร้างพลังบวกให้กับตัวศิลปินก็ได้นะอย่างเงี้ยบอสนุกน่าจะโอเคนะครับลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพจเหล่านี้ด้วยแล้วกันนะถือว่าเป็นการแชร์บอกต่อๆกันแล้วกันแล้วก็ขอบคุณบอสนุกหมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับที่เอามาโพสต์ให้พวกเราได้รับรู้นะครับว่าโอเคก็มีวิธีการแบบนี้เนาะหากินกันแบบนี้ บางท่านก็บอกว่าเห็นลงทุกวันเลยขยันลงมากแบบนี้มีเยอะแล้วเยอะจนแยกแยะไม่ออกของกำนันก็เยอะที่สุดเท่าที่เจอมาเห็นบ่อยคือกัน นะแล้วก็บางคนก็บอกว่าเห็นใน TikTok ก็มีเยอะบางทีแม่กดติดตามเอาชื่อน้องอาอายไปบอกเป็นชื่อจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนก็โอ้โหใส่ร้ายป้ายสีแบบมีทั้งมลพิษมีทั้งความเกลียดชังมีทั้งยุแยงตะแคงรั่วมีทั้งพลังลบทั้งพลังบวกนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็น FC จริงหรือ FC ปลอมอันนี้คืออย่าเอาคลิปเขาไปลงดีที่สุดนะครับนะทำแบบเป็นบรรยายเหมือนแอดดิวก็ได้นะแล้วเราก็หาข้อมูลให้ดีนะเราก็อัปเดตให้กับแฟนเพลงได้รับฟังอันนี้ดีที่สุดครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคแล้วก็บอสนุด้วยนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ